สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะก่อนอื่นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดคนละไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีสำหรับใครที่ชอบกล้วยไม้ป่านะครับผมตระกูลสายนะครับผมเอื้องสกุลสายของเราวันนี้เรามีเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ได้มาจากนะครับผมภาคเหนือของเราเป็นไม้ในไทยนะครับผมภูมิภูมิอากาศก็จะต้องปลูกได้ในไทยนะครับผม เป็นกล้วยไม้ป่าชื่อว่าเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์ผมได้มาแค่สามกิโลนะครับผมแบบนี้เลยเขากำลังแตกยอดนะครับผมเขากำลังแตกยอดแบบนี้เลยนะครับผมสายไหมไกรฤทธิ์ถือเป็นกล้วยไม้ป่าในตระกูลเอื้องสายอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากนะครับผมจะคล้ายๆกับสายเชียงใหม่แต่ไม่ใช่สายเชียงใหม่นะอันนี้เราจะจำแนกออกมาเป็นอีกหนึ่งสายคือเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะครับผมจะค่อนข้างหายากกว่าสายเชียงใหม่นะครับผมความยาวของเขาสามารถยาวได้ถึงสี่เมตรนะครับผม อันนี้คือยาวผมได้มาแค่สามกิโลเองนะครับผมอันนี้คือความยาวของเขานะครับผม อันนี้คือความยาวเลยแล้วเขากำลังแตกกอใหม่ขึ้นมานะครับผมวันนี้เราจัดจำหน่ายสายไหมไกรฤทธิ์ในราคาแค่หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทรวมส่งหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะครับผมมาแบบนี้นะครับผมกำลังแตกยอดนะฮะ เป็นกล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากใครรับสามกิโลวันนี้สายไหมไกรฤทธิ์หนึ่งกิโลแปดร้อย สามกิโลผมคิดแค่ สองพัน รวมส่งมีแค่สามกิโลนะครับผมสายไหมไกรฤทธิ์ค่อนข้างหายากนิดนึงนะยังไงใครสนใจชุดนี้นะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดงานมาเป็นกอสวยนะครับไม่ได้ขี้เหร่นะฮะงานมาเป็นกอสวยไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมรากสมบูรณ์นะครับผมและกำลังแตกยอดใหม่แบบนี้เลยใครสนใจหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมสายยาวพอสมควรประมาณเมตรกว่าเลยนะครับผมอันนี้เซ็ตยาวอันนี้ก็จะเซ็ตพอปลูกนะครับผม หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมกำลังแตกยอดเลยนะเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์นะครับผมใครรับสามกิโลกองนี้นะครับผมเพียง สองพัน บาทเท่านั้นรวมส่งนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้านะขอบคุณที่ช่วยทุกท่านที่ ช่วยผมเลี้ยงน้องหมานะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมยังไงใครสนใจเอื้องสายไหมไกรฤทธิ์ชุดนี้นะหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทนะครับผมใครรับหมดสามกิโลนี้ สองพัน บาทรวมส่งนะครับผมทั้งกองนี้สามกิโลกว่าๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ